กราบสวัสดีทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ spury เช่นเคย แล้วผมก็ได้หายเป็นเวลา 3 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ต้องกราบอภัยด้วยนะครับ ที่ผมหายไปนานอีกแล้วนะ ก็วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับ 10 บาทสามารถซื้ออะไรได้บ้างในเซเว่นคุณเนี่ยล้วงกระเป๋ามาเนี่ยเจอแค่เหรียญ10 บาทเท่านั้น 10 บาทเนี่ยคุณสามารถซื้ออะไรได้บ้าง แต่ไม่ใช่ว่า 10 บาทซื้อได้หมดนี่นะ 10 บาทของคุณเนี่ยสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ไปดูกันที่อันดับหนึ่งกันเลยไม่ต้องถ้าแสงข้างหลังมันเปลี่ยนไว้แปลกๆผมเปิดไฟอยู่นี่นะ นี่ก็แบบมันก็แบบเริ่มมีงบมากขึ้นอ่ะเนาะทุกคนเนาะ ห้องผมสวยไหมเดี๋ยวมีรีวิวห้องแน่นอน เดี๋ยวรอดูได้เลย นะ10 บาท คุณจะได้อะไร โคโคริบอล บาทเนี่ยคุณรสชาติจะเป็นยังไง กลิ่นปลาหมึก ดม ได้กลิ่นไหม ไม่ได้กลิ่น เป็นโควิดเปล่า คล้ายๆคาราด้า เหมือนคาราด้าเลย ก๊อปปะเนี่ย <laughs> แต่รสชาติจะอ่อนกว่า กลิ่นปลาหมึกแล้วก็มีเผ็ดปลายๆลิ้นแล้วก็เค็มเบาๆ ผมให้คะแนนด้วย อันนี้ผมให้ 6.739 อ่ะ ต่อไปกันเลย เอาแบบไวๆเลยไหมครับวันนี้อะไร โปเตโต้ โปเตโต้เพลงเขาชื่ออะไรนะ เพลงร้องไงวะ เพลงเขาร้องไงวะ ความหวาน อันนี้ได้ดาราใครนะครับ อันนี้ใคร รู้จักบอกด้วยนะครับ โปเตโต้เนี่ยแน่นอนครับ อร่อยอยู่แล้ว และเป็นขนมยี่ห้อเดียวในไทยที่ผมรู้สึกว่า ให้เต็มซอง เต็มจริงๆทุกคน เนี่ย เป็นยี่ห้อเดียวในไทยนะที่ให้เต็มซองสำหรับผม 10 บาท คุ้ม คุ้ม ใครบอกไม่คุ้มช่างมัน คุ้ม เชื่อผม 10 บาทเนี่ย คุณได้ขนาดนี้ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะ อันนี้ผมให้ 7.839 อะไรเงี้ยทศนิยมเยอะช่วงนี้ เรียนคณิตจนบ้าไปแล้ว roller coaster เลยเหรอ นี่ roller coaster ผมมีวิธีกินที่เด็กๆทุกคนต้องเคยทำนะ กลิ่นชีสแต่ <laughs> ก็ตามสภาพนะครับ ให้มาก้นๆถุงนะ ก็ของอร่อยครับ ให้เยอะไม่ได้ เด็กๆอ่ะ ตอนเรายังนิ้วเล็กๆไง ก็ใส่เป็นแหวน อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วล่ะ กิน เอาล่วงล่วงล่วงอีก รสชาติ 10 บาทนะ ได้ขนาดเนี้ย อร่อยมาก บอกเลย อร่อย ชีส อะไรหอมละมุนอยู่แล้ว ผมให้ 8 เต็ม 10 อันนี้ไม่มีทศนิยมละ ให้ 8 เลย กลมๆไปเลย มา ถั่วปักอ้า นี่ปะ ปักอ้าอย่างเงี้ย เสื้อหลวมว่ะ <laughs> เสื้อหลวม นี่นะครับ ถั่วปักอ้าอบเกลือ 10 บาท คือแบบเป็นของที่ดีสุดในวงที่ไม่ใช่วงดนตรีนะครับ <laughs> แล้วเท กลิ่นแบบกลิ่นถั่วๆเกลืออะไรอย่างเงี้ย นะรสชาติแบบเงี้ย เม็ดเม็ดถั่วๆอย่างงี้นะ แสงดูไม่ค่อยชัดเลยเนาะ นี่เป็นเม็ดๆอย่างงี้นะชิม ก็จริงเป็นของที่ดีสุดในวงที่ไม่ใช่วงดนตรีบอกเลยนะ ก็มันๆอะ เค็มๆแค่นั้นเลยแล้วก็ถั่วๆให้ 5.000 แล้วกันให้5ให้5เพราะว่ามันก็เค็มๆกับเกลือแค่นั้นแหละซื้อสแน็คแจ็คมาเลยเหรอสแน็คแจ็คนะครับรสดั้งเดิมดั้งเดิมเนี่ยยังแมบอยู่แต่ถ้าดั้งใหม่นี่โด่งเลยสแน็คแจ็ค เนี่ย ขนมดีของคนดีสแน็คแจ็คที่ยังไงก็อร่อยสำหรับผม จืดๆเค็มๆมันๆส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่ามันไม่ชอบนะแต่ผมชอบ2อันไปเลย ทำไมกล้องช่วงนี้มันไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ นี่นะชิม อร่อย10 บาทยังไงก็อร่อย เดี๋ยววันนี้ผมต้องไปวาดรูปอีกนะครับ รสชาตินะ 6.83879 อะอะไรเงี้ยสแน็คเลยเหรอสแน็ค เป็นเมล็ดทานตะวันที่เคี้ยวเพลินที่สุดในโลก มันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องแกะเปลือกเองอะแล้วก็มีรสชาติมาให้ นี่เป็นรสบาร์บีคิวนะครับ มาชิม นี่เทมาเป็นเม็ดๆอย่างนี้ เข้าปากให้หมดรวดเดียว ยังไงก็อร่อย เคี้ยวเพลินๆอะ แบบ นั่งเรียนอยู่ตรงอย่างเงี้ย เนี่ยอาจารย์อยู่ข้างหน้านะพออาจารย์มาเคี้ยวอย่างเงี้ย คือผมชอบไปซื้อกินตอนโดดเรียนไงแต่โดดเรียนมันเหนื่อยก็เลยนั่งเรียนเนี่ย โดดเนี้ยโดดเรียน มุก ไม่ขำเลยอ่ะไม่ได้ต้องเล่นมุกใหม่ ถวยละ ตรากันนะอุ้ยอันนี้อร่อยยังไงก็อร่อยบอกเลย มากินกันเถอะ กลิ่นมันก็จะอาจจะแปลกๆก็ตามสไตล์ถั่วกลิ่นถั่วก็อย่างนี้แหละผมก็นั่งดูหมิงโคโลกด้วยนะครับ ชิวๆกันไปนะครับ พี่หมิงนะครับคือแรงบันดาลใจนะครับ มาชิมกัน เอ้ยเบอร์ลืมให้คะแนนทานตะวัน 7.738 ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเป็นเม็ดอย่างนี้นะเป็นถั่วเขียวแล้วก็เคลือบเป็นแป้งๆเนาะ ชิมแข็ง ก็อร่อยดีแล้วก็อาจจะมีกลิ่นงึ้งๆแปลกๆให้สัก5.008อะไรเงี้ยกินได้ ต่อไปเป็นน้ำน้ำบ้างไหมมันใกล้จะหมดแล้วนะ มากินเป็นน้ำน้ำกันบ้างดีกว่า ลืมแช่ตู้เย็นด้วยแต่ไม่เป็นไรเพิ่งซื้อมาเนาะไม่เป็นไรหรอก Dutch Mill 4 in 1 นี่แล้วก็มีเป็นดารายืนทำหัวใจเงี้ย เนี่ยทุกคนคิดว่าถ้าผมไปยืนหน้าอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ย คนจะอยากซื้อไหม <laughs> มารสชาติเป็นไงกินนมต้องเขย่าไม่เย็นแล้วนะครับคือผมซื้อแล้วก็ไว้ในห้องเลยตั้งแต่ตอนเลิกเรียนนะ ช่วงนี้ผมก็จะสัญญาว่าผมเนี่ย จะทำคลิปทุกๆวันเสาร์เอาคลิปจบแล้วมันนึงนะ ผมจะลงคลิปทุกวันเสาร์แล้วผมเนี่ย จะลงคลิปทุกวันเสาร์ให้ได้นะแต่ถ้าข้างในมีธุระผมก็อาจจะมีเบี้ยวบ้างบางอาทิตย์ ก็หวังว่าผู้ชมจะเหนียวแน่นนะครับโอเคเรามาชิมกันเถอะอันนี้ ก็นมสตรอเบอรี่แต่ไม่หวานมาก ก็ดีตอนนี้กำลังคอแห้งเลยแหละ อันนี้ผมให้ 8.839 อะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่มีอันไหนได้10เลยนะแต่ผมว่าอันต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้อง10เท่านั้นปาปริก้าแต่ทำไม เดี๋ยวนี้ขนมมันต้องมีดารายืนอยู่หน้าซองเนาะ อย่างนี้นะถ้าข้าวโพดนี้ อย่าเลยอย่าเลย เดี๋ยวมีเหลือง นะ ต้องใช้วิธีผู้ดี ตัวนี้ขนมเขาต้องทำให้แกะยากเนาะเขาไม่อยากให้เด็กกินเหรอหรืออะไร หอม ปาปริก้ายังไงก็ต้อง10ทุกคนต้องเคยกิน อร่อยมาก ยังไงก็ต้อง10ไม่เผ็ด จะอร่อย ก็อร่อย ยังไงแบบอร่อย10 บาท ห่อประมาณนี้มือผมอะ คุ้ม คุ้มได้เต็มซองด้วย ก็เอาไป10 10 10อย่างเดียวเลยนะครับบอแบะ บันบัน คือถ้าผมเนี่ยเผลอไปทำปกคลิปคล้ายๆช่องไหนสักช่องหนึ่งก็อย่าดราม่านะครับ ผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วช่วงนี้ผมก็เลยเอาคลิปเก่าๆผมมารีเมคใหม่ ที่จริงแล้วอะคลิปเนี้ยผมเคยทำไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะตอนที่ผมพาเพื่อนมาทำด้วยอะ แต่ช่วงนั้นกล้องกำลังแบบกล้องมัวๆอยู่ไงตอนนี้ก็มี ก็ยังมัวอยู่แหละกล้องอะแต่ก็พัฒนาขึ้นนะ มาชิมกันเถอะอย่าพูดมากปากเหม็น เคี้ยวมันอะให้10ดีป่ะวะ เนี่ยอร่อย คิดหนักเลยวะให้เท่าไหร่ดีวะ 9.838 อร่อย วันนี้ ก็อร่อย ก็ <laughs> คลิปจบแค่นี้แหละ ก็มี 10 อย่าง เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าไม่ใช่กล่องสุ่มหน้าโรงเรียนก็น่าจะเป็น 5 บาทในเซเว่นซื้ออะไรได้บ้างนะ แต่ผมจะพยายามใช้ทำคลิปแบบอย่าใช้งบเยอะ เพราะช่วงนี้ผมเก็บตังค์ซื้อแท็บเล็ตอยู่ นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ทุกคน ว้าวบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว